เพิ่งห้าโมงเย็ยังไม่ถึงคนขับรถตอนนี้จะไปซื้อของอยู่ที่ร้านเลดิกนะคะเคยรู้จักไหมร้านเลดิก ฉันไปซื้อที่นั่นซื้อของกินแล้วก็มาซื้อยาให้คุณแม่คุณแม่มาลิซื้อยากับคุณกับคุณโทมัส ไฟแดงดูดูอยู่นี้โอ้้ยยยยดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะพี่น้องวิญญาณดีเดิลเมอร์เธอบลูเมนใช่ไหมโฟโต้กับฟียาเรนโฟโต้กับฟียาเรนเยอะ บรูมินอยู่ที่นี่ฟื้นอักเซนอัว,น,อน,อน,อวออน้อยน้อยอักเซนอัวโอเดร็อักเซนอัวอาบิน วียเกเฮนซูมซูมออกสูู่ซูเปอร์มาร์กคาเฟนริสติกออเดฟรัสคูดอัมเพลอัมเพลยะ อัาเดียวครื่นเรียกเน้นเฟสนาซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาเขาเฟนย insure đi không x y snake my my original anh Deutschland อีกซื้อริกุงอีกซวัยสนิถ้าคอยไปอันชื่อของอยู่ล้านอยู่ห้านอ่าอ่าอ่า เลดินะคะสืบสืสืบอของกินค่อยเอมอมกินอีกเลน hmm? uh, อ่น s <S uh, ปปากซเลนินโกนอีสัมสตาร์ัมสตาร์อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตแซเล o ินไงไไ

you <laughs>

คาเฟ่อีกเมือเอ่อเธอคาเฟ่ไอเนนเลดิกคาเลดิกอีกบินเลดี่อีกบินเลดิกนะคะฉันอยู่ที่เลดเลดิกซูเปอร์มาร์กซ,ปปซปปูเปอร์มาซูเปอนซูดิกอีกสส